สวัสดีสวีดัตนี่
สวัสดีแล้วดูโทรศัพท์ดีไม่เช็ดหน้ากล้องมั่งเลย ป้ามึงก็
สีวินเทจ วันนี้ไปไหนต่อ นี่ไปไหนดี
จะไปอุทัยอ่ะ
ไทยพิมพ์ใจชนแฮ่
จังหวัดนี้ยังไม่เคยไป ไม่จังหวัดนี้ยังไม่เคยไปเที่ยวไงก็เลยอยากจะลองไปดูว่ามีอะไรบ้าง
จะไปเที่ยวไหนอ่ะ
ไม่รู้เลยก็ลองไปก่อน ค่อยไปดูข้างหน้าว่ามีอะไรน่าเที่ยวบ้างก็แวะไปเรื่อย
มีอาหารเด็ดอยู่
ว่างคนว่าง
มีอาหารเด็ดอยู่
อะไรหรอ
มาม่า
อุ้ยวาย เดี๋ยวไปแดกเอง
<laughs> มาม่ามาม่ามาม่า โอเคครับเดี๋ยวขับรถก่อนตอนนี้ก็ ชัยนาทแล้วล่ะชัยนาทละใกล้ถึงแล้ว
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่แล้ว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 
แล้วเราไปหนึ่งตื่นยังไม่ถึงเลย
คนขับยังไม่ได้หลับเลย
แหม
อยากจะหลับเหมือนกัน โอเค
ครับสวัสดีครับ เช้านี้ที่อุทัยธานี ตอนนี้เราอยู่ที่หุบป่าตาด นี่ ก็ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปประมาณ350 เมตร ไปดู หุบป่าตาดกัน ทางขึ้นน่าจะไม่ชันมาก นี่หุบป่าตาด ของกินมีนะครับ ที่พักก็มีลานกางเต็นท์ก็มี เมงลงทะเบียนยัง ลงทะเบียนยัง ลงทะเบียนยัง
ยังเอามาโรงเรียนแล้วเอาตังค์มา
อ๋อโอเค
40 บาทคนละเท่าไหร่คนละ20
ลงทะเบียนแล้วแต่ไม่มีตังค์ โอเคก็มีค่าเข้านะครับ นี่เดี๋ยวเอาให้ดู ค่าเข้า อ่านให้ฟังอีกที คนไทยเด็ก10 บาทผู้ใหญ่20ต่างชาติเด็ก100ผู้ใหญ่200นะครับ โอเค เปิด 8:30 ถึง 4:30 นี่ทางเดินขึ้นแวบ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาเดินขึ้น เอาอีกแล้วครับสายเดินทิ้งครับ เยสเคสับไม่รอตลอดศพ โอเค
เดินเก่งเดินตั้งแต่เด็กอ่ะ
ตอนนี้เรากำลัง เดินขึ้นแล้วระยะทางประมาณ350 เมตรแต่ทางดีนะครับตอนนี้แต่ข้างบนไม่รู้ยังไง
ใครเจอกับฉันร้องหมด
ขอ
ไม่จะเดินอะไรก็ตาม
พาไปเลย โอเค ครับเดี๋ยวพาไปข้างบนอาจจะมีลอดถ้ำด้วยเห็นเขาบอกเนาะโอเค โอเค ไป นี่ครับเป็นถ้ำ
บอกกล้าบอก
นี่
เราไม่ต้องเข้ามาก็ได้คนอื่นเขาถือกันมาเยอะ
เราไม่ได้เช่าไฟฉายมาด้วยนะ แล้วเกาะก็เดินเข้าไป
แล้วเปิดแฟลชเอาก็ได้
ครับก็เป็นเดินในถ้ำเลยเนี่ย ทางก็กว้างอยู่นะ
งั้นเปิดให้
แต่ก็มืดใช้ได้เลย
นี่ไฟฉายก็มี อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ไฟฉายฉันสว่างมากเลย
โอ้ มีค้างคาวด้วยครับโอ้ค้างคาวเต็มเลย ค้างคาวอยู่ด้านบนนะ โอเคแล้วก็ลอดถ้ำมาแล้วข้างในถ้ำค้างคาวเต็มเลย เดี๋ยวออกมาแล้ว
ทางเดินดีอยู่อ่ะ
ทางเดินค่อนข้างดีเลยครับทางเดินนี้ค่อนข้างดีมาก ถ้าเทียบกับที่โฮตาเก้นชวนไปนี่ก็คือโอ้โหคนละเรื่อง
ทางเดินดีอะไม่ต้องปีน
อันนั้นคือแทบตาย
350 เมตรอันนู้นกับ350 เมตรอันนี้ ต่างกันแบบสิ้นเชิง
ไป
โอ้ย ฉันใส่รองเท้าแตะฉันลืมเปลี่ยนรองเท้า ฉันจะลื่นไหม
350 เมตรแบบนี้ใส่รองเท้าแตะก็ได้
ก็ไม่รู้ไงจะลื่นหรือเปล่า
ลื่นก็ขำไง ไม่ได้ช่วยนะขำก่อน
นี่จะออกไป
ห้ามพูดคำหยาบนะครับเดี๋ยวคลิปโดนบล็อก
ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลยไม่ได้เป็นแบบทำแบบ
ออกมาก็นี่ครับหลัง หุบก็เป็นอย่างนี้เลย ปลาเขารำเนาไพร
จงเป็นตัวของตัวเองจะได้ไม่เหนื่อย
โอ้นี่เขามีไกด์
ส่วนของเขาเมื่อทานได้แล้วนะคะ มันก็จะใช้ระยะเวลาค่ะ ประมาณอยู่ที่ 4 ปีถึงจะทานได้
เขามีไกด์เด็กด้วย
ลูกเขาก็จะมีความใหญ่
เมื่อกี้อ่ะ
โอ้ ไอ้สิส่วนเราไม่เห็นรู้เรื่องเลยว่าเขาจะบอกว่ามีไกด์ไม่งั้นเราก็
มีเขาพูดแล้วมีไกด์นะคะตรงนั้นอะไรก็จะเอาไปได้
เธอก็ไม่บอกฉันฉันจะได้พาไกด์มาแนะนำ
เออแบบเมื่อกี้ไง
เดินเลี้ยวมาเลย
ก็ไม่เห็นไงว่าเขายืนอยู่ตรงไหนไงฉันก็เลย
นี่
มันแค่สั้นๆก็เอาแค่นี้พอ
ใครเคยดู Jurassic Park มั้ง
เออ
โคตรเหมือนเลยอ่ะ
เหมือนแบบเหมือนไดโนเสาร์เขามาถ่ายทำที่นี่ไหมเนี่ย
โคตรเหมือน แบบจะออกมาเลยจริงๆแบบที่เขาบอกจริง ดูทาง เนี่ยโอ้
มาถ่ายหน่อย ถ่ายแล้ว
นั่งกี้เหรอนั่งกี้ใน Jurassic Park นี่ถ้าบินไดโนเสาร์มามันจะวิ่งไปทางไหนเลยกู
วิ่งหลบเข้าต้นไม้ก่อน
ดีอย่างหนึ่งนะครับ คือมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นทางวน มันเป็นทางวน เราไม่ต้องเดินย้อนกลับนะ เราเดินปุ๊บแล้วก็วน นี่ ภูปาตาดเรามาถึงแล้ว โอ้โห350 เมตรนี่ต่างจาก ผาน้ำไซเยอะมาก โอเคครับ เดี๋ยวพาชมนะ นี่แหละครับภูป่าตาดไฮไลท์ที่นี่เลย เดิน เดินสบายครับ เดินสบาย เดินสบายก็ อากาศในนี้ก็ชื้นๆหน่อย โอเค ดีอยู่ แต่เขาห้ามปีนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมัน เกิดแตกหักขึ้นมา แบบ feel เหมือน จริงๆเลย Jurassic Park นี่เราเดินอยู่ใต้เขาเลย
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ค้นพบกิ้งกือมังกรสีชมพูค่ะ จะพบได้เดือนช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนพฤศจิกายนหรือว่าช่วงหน้าฝนค่ะ
แต่เรายังไม่เจอเลยนะ
เขาจะอยู่ตามบริเวณโซน
เขาบอกอยู่เมื่อกี้สิงหาถึงพฤศจิกา
ก็นี่ไงสิงหาพฤศจิกาก็นี่ไม่ใช่สิงหาหรือไง
แต่ยังไม่เจอไง แต่ยังไม่เจอไง โอ้โหมีอันตรายนะครับ
ถ้าแพ้ถ้าคนที่แพ้
ตรงนี้เอาไกด์มาดีกว่า ถ่ายคลิปสบายเลยวันนี้
ไม่เจอเลยเราไม่เจอ
ตอนนี้เขาก็ตามล่ากันใหญ่เลยมังกรสีชมพู นี่จูราสสิกพาร์ค
ตามล่ากิ้งกือสีชมพูแต่ไม่เจอเลยวันนี้ กิ้งกือสีชมพู
จะมีในช่วงเดือนสิงหาถึงพฤศจิกา แต่ว่าเรายังไม่เจอเลยครับเดินวนจะรอบแล้ว แท่แดงแท่แดง นี่
นี่ลงไปทางนี้หรอ
จริงๆเนี่ย
นี่ไปไม่ได้แล้วหรอ
ไม่น่าได้นะ
ขอดูหน่อยเฮีย
แต่จริงๆก็จะวนออกไปตรงที่เดิมเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ ไม่รู้ว่ามัน เป็นเขาเป็นถ้ำอ่ะ โอ้เป็นรูถ้ำไปอีกอ่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าไปออกตรงไหนเข้าได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ย หุบป่าตาดนี่ก็คือเรา เป็นช่องเดินลอดถ้ำมานะ ทางวนก็จะย้อนกลับมาตรงไคลแม็กซ์นี่นะ ที่เราเดินมาเนี่ย ใต้เขาเบิ่ม นี่ วนบ้าถ่ายรูป นี่คือไคลแม็กซ์ครับตรงนี้เลย แต่ไม่เจอนะมังกรสีชมพู
อ้วนเอาอันนี้ให้หน่อย
เราก็จะมาออกที่เดิมแล้วก็ ลอดกลับไปเดินออกทางเดิมนะครับโอ้ คนกำลังชักแถวเข้ามากันเต็มเลย ตอนนี้ โอเค
วันนี้คนเยอะนะมันหยุด
วันนี้คนเยอะเลยครับ
วันหลังเราจะพาไปเที่ยว วันธรรมดาคนน้อยๆมันจะได้เห็นธรรมชาติแบบสวย
ธรรมชาติตรงปากถือว่าเริ่ม โอเคครับเดี๋ยวเดินออกก่อนเดี๋ยวไปที่ไหนต่อเดี๋ยวว่าอีกทีนึงตอนนี้ยังไม่รู้เลย ว่าที่อุทัยมีอะไรมั่ง <laughs> นอกจากตรงนี้นะ โอเค ขอตัวเดินออกก่อนไป หลังจากไปเดินหุบป่าตาดมาเราก็มานี่ครับไม่ไกลกันนะ ไม่ไกลกัน บ่อน้ำพุร้อนสมอทองนี่
หมอทองออนเซ็น
สมอทองออนเซ็นครับ จังหวัดอุทัยธานี ก็ค่อนข้างกว้างนะครับมีที่กางเต็นท์ด้วยนะที่นี่เหมือนกันมีที่กางเต็นท์เหมือนหุบป่าตาดเลย อันนี้ก็จะเป็น
มันจะเป็นห้อง
ห้องนะครับ
ต้องติดต่อกันมั้งเปิดไม่ได้
ใช่อันนี้เป็นห้องส่วนตัวนะเป็นแช่น้ำร้อนแบบห้องส่วนตัว
อันนั้นไม่ได้อยู่
อันนั้นน่าจะเป็นห้องน้ำ นี่มีตรงนี้ แช่เท้าครับตรงนี้แช่เท้า นี่มีแช่เท้า
ไหนอ่ะ
เนี่ยครับเนี่ยบ่อแช่เท้าครับ
ไม่เห็นมี ไม่เห็นมีน้ำเลย
ก็เราต้องเปิดเองครับ ถ้าละ10 บาทเอง
แค่ละ 10 บาท
10 บาทเองแช่เท้า
มีลูกประคบด้วยเหรอ
นี่อันนี้ก็แบบ แช่เท้าเหมือนกันแต่แช่แบบ
เราแช่ตรงไหนอ่ะ
แช่ฝั่งไหนก็ได้ครับ
เอาดูตรงอื่น
เดี๋ยวเราสอบถามเขานิดนึงพี่เขาเดินมานะ พี่ครับ ครับอันนี้คือเราก็เปิดแช่ได้เลยใช่ไหมครับแล้วก็หยอดตู้ใช่ไหม ถ้าแช่เท้าอะครับ แล้วถ้าเป็นห้องคิดยังไงครับพี่
เป็นห้องก็บริการ ถ้าเป็นห้องก็ติดต่อประชาสัมพันธ์ค่ะ
ราคาเท่าไหร่
ราคามี30 บาทมี150 250
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
แล้วที่นวดอยู่ตรงไหนอะคะ
ที่นวดยังไม่ได้เปิด
อ๋อตอนนี้ไม่เปิด
โอเค ขอบคุณครับ โอเคไปเดี๋ยวพาไปดูอีกบ่อหนึ่ง เนี่ยเขาก็ติดริมน้ำอากาศดีนะที่เนี่ย
ตรงนี้ก็คือเปิดแช่ได้เหมือนกันใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่ได้
อันนี้ตรงนี้
อันนี้ไม่ได้ นอกจากที่เขากั้นไว้
โอ้โหก็คือเข้าไปแล้วก็เปิดแช่ได้เลย
นี่ดูสิใครมาประทับนี่ มีป้ายไหม
สมเด็จพระเทพ
โอเคเดี๋ยวพาไปดูอีกบ่อหนึ่ง
มีด้วยเหรอ
นี่มันเห็นอยู่ นี่หมาแช่ แม่ง
เปิดใส่ร้อนเลย
ร้องเลย
ร้องอีก
ขนหลุด
ไหนบ่อไหนปะ
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนเป็นป้ายไว้ ว่าแบบเป็นความเป็นมายังไงนี่ เขามีแผนที่นะ นี่ไคลแม็กซ์มาอยู่ตรงอันนี้อันนี้สวยสุดเดี๋ยวดู
ไหน เดินผ่านมันไม่ก่อนทำไมไม่มีคน
นี่ฝั่งนี้ก็มีสระแช่น้ำแร่นะ
ไหน
นี่ฝั่งซ้ายต้องมีฝั่งขวาอีก
ไหนจ้ะ
นี่ครับเดินลงมานี่
ใช่เหรอ
มา
นี่ลงเล่นน้ำไม่เฉย
นี่ เขาก็มีให้เช่านะครับไม่มีชุดมาก็มีกางเกงมีเสื่อให้เช่านอน
อ๋อเป็นสระแบบแช่ไปเลยทั้งตัว
นี่อันนี้เป็นสระแบบแช่ไปเลย
ถึงว่ามีห่วงยางให้เด็กเช่า
แช่แล้วก็ขึ้นไปนอนนะครับ ติดน้ำเลยอากาศดีมาก
เดี๋ยว
นี่มีฝั่งหนึ่ง นี่ฝั่งนี้ทำสวยเลย น้ำพุร้อนสมอทอง นี่ครับ นี่ก็เป็นส่วนประกอบนะ นี่เราทำอย่างสวยเลยอะ อันนี้คือตาน้ำมันเลยเหรอครับ
อันนี้มันถ่ายจากบ่อนี้
อ๋อ
อันนี้คือตาน้ำไปตรงนั้น
อ๋อแต่ตาน้ำอยู่ตรงนี้ อ๋อ แสดงว่าอันนี้ก็ร้อนเหมือนกัน
ร้อนตลอดครับ
โอเค ครับนี่แหละ
เราไปสัมผัสได้เอามือไปสัมผัสได้
โอเค
เอามือไปสัมผัสได้ ร้อนมากไหมคะ
ลงได้ครับ เอามือไปสัมผัสด้วยความร้อนอะไร
ร้อนมากไหม
ลองเอาหัวไปสัมผัสดู
ไม่กล้า
60 องศา
ไม่กล้า ได้อยู่ได้อยู่
โอเค โอเค
แต่ว่าถ้าเอาลงตัวมันร้อนแน่นอน
โอเคงั้นเดี๋ยว ขอไปแช่น้ำก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนต่อที่อุทัย
ให้เท้าก่อนแป๊บนึง
โอเคครับ นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ฝายกั้นน้ำบางสวรรค์ครับ หลังจากแช่น้ำร้อนมาแล้วโหร้อนมากเลย เราไปแช่น้ำร้อนที่ตะหมอทองนะ มันลงได้สองทางนะเธอ
ไหนอ่ะ
น่ะข้างใต้ป่ะ
ฮะ เนี่ยเขาเดินไปทางนี้ใช่ไหม
ไม่รู้สิ เขาเดินทางนี้จริงเหรอ
เออที่มันเกาะเนี่ยเขาเดิน มีที่เกาะไปตลอดทางเลยเนี่ย
ก็ไปดิ
ใช่ปะ ก็เมื่อกี้มันบอกว่าทางลงอ่ะ
ไปลุย
ใช่หรือเปล่าป๊า
ลุยลื่นไหมล่ะเดินดิ
มันไปได้หรือเปล่าไม่รู้ มันที่เกาะมันมาไม่ถึงอ่ะ ใช่หรือเปล่า
นี่ครับ ข้างบนก็มีร้านขายของนะ
อ๋อโอเคเดินได้ กลัว
สามารถเดินได้เลยแต่ว่าถ้าน้ำเยอะๆน้ำแรงๆเขามีราวให้จับครับ
แบบ นึกว่าอยู่ในเขื่อนเหมือนเดินเขื่อนนางชุม
เขามีราวให้จับนี่ โอ้เมื่อกี้นี่ครับเขามีที่พักด้วยนะด้านหลังจริงๆคือว่าเขา
น้ำเย็นมากเลย
น้ำเย็นครับ เนี่ยถ้าน้ำเยอะๆน้ำแรงๆเขาให้จับได้เนี่ยโอ้นี่ข้างล่างเนี่ยครับสวย นี่
เสียงเหมือนนี่เลย เสียงเหมือนน้ำตกเลยนะ
สวยเลยครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาอยู่
มาถ่ายให้หน่อย
นี่
ถ่ายไว้เปล่า เนี่ยนี่ก็ได้
เขาก็มีชิงช้าสองอัน มีสองฝั่ง
เนี่ยไม่สวยไง
ฝายก็มีสองฝั่ง
เออมันผักตกด้วย
โอเค เดี๋ยวไปที่ไหนต่อเดี๋ยวว่ากันขอไปถ่ายรูปก่อนเนี่ยร้อนจะถ่ายรูปแล้ว